สำหรับคนที่เกิดวันเสาร์ การงาน งานที่ทำอยู่อาจจะไม่ค่อยราบรื่นเท่าไหร่ค่ะ มีเรื่องมีอุปสรรคให้แก้ไขอยู่ตลอด แต่ตัวเราเป็นคนเก่งนะคะ มีทักษะความสามารถทำให้สามารถแก้ไขปัญหาดังกล่าวให้ลุล่วงไปได้ด้วยดีค่ะ เรื่องงาน ถ้ามีบางอย่างที่ทำให้งานหรือธุรกิจของคุณเกิดหยุดชะงักไปต่อไม่ได้ หรือมีเหตุบางอย่างให้งานของคุณไม่พัฒนาเท่าที่ควร ขอให้ลองกลับมาทบทวนนะคะ ถึงข้อผิดพลาด ดูรายละเอียดปัญหาที่เกิดขึ้น แล้วก็พยายามหาทางแก้ไข ลองจัดการแก้ไขด้วยตัวเราเองก่อนค่ะ แต่ถ้ารู้สึกว่าไม่สามารถจัดการปัญหาได้ ให้หาคนที่มีความรู้ มีประสบการณ์ในงานนั้นๆนะคะ มาช่วยแก้ปัญหา หรือขอคำปรึกษาจากเขาค่ะ แล้วงานของคุณก็จะสามารถผ่านปัญหาเดินหน้าต่อไปได้ค่ะ การเงินถือว่าไปได้เรื่อยๆค่ะ การเงินมีเข้ามา แต่คุณก็มีเหตุที่จะต้องจ่ายไปในเรื่องของภาระหนี้สินต่างๆที่รออยู่ หรือก็อาจจะมีการใช้จ่ายในเรื่องของลูกหลาน หรือในเรื่องที่เกี่ยวกับการเรียนก็ได้เหมือนกันนะคะ ก็ให้ระวังในเรื่องของเงินหายด้วยนะคะ ความรักสำหรับคนโสด อาจจะมีใครบางคนเข้ามาในชีวิตนะคะ แต่ดูแล้วว่าเขาคนนี้จะมีอายุที่ค่อนข้างห่างจากเราพอสมควรค่ะ แต่ดูเขาก็ค่อนข้างโอเคนะคะ มีการช่วยเหลือการ support เราเป็นอย่างดีค่ะ ส่วนความรักสำหรับคนมีคู่ อาจจะมีปัญหาขัดใจกันบ้าง ทะเลาะกันบ้างเล็กๆน้อยๆ ตามภาษาพ่อแง่แม่งอน ให้ใจเย็นๆนะคะ ค่อยพูดค่อยจา พยายามพูดจาให้หวานหูนิดนึงนะคะ ทำดีใส่กันบ้าง แล้วชีวิตคู่ก็จะดีขึ้นมีความสุขขึ้นค่ะ เรื่องของสุขภาพ ระวังสภาวะทางจิตใจ อาจจะเกิดความเครียด ความกดดัน จนทำให้เป็นโรคไมเกรน ปวดหัว และก็ระวังในเรื่องของท่านั่ง ถ้าทำงานหน้าคอมพิวเตอร์ คุณก็ควรที่จะยืดเส้นยืดสายทุกๆครึ่งชั่วโมงนะคะ เพราะไม่งั้นคุณอาจจะมีอาการปวดแข้งปวดขา รู้สึกตึงหรือเมื่อยตัวได้ เพราะอยู่ในท่าเดิมนานเกินไปค่ะ เรื่องโชคลาภอาจจะมีเข้ามาบ้าง ซึ่งอาจจะเป็นโชคลาภที่มาจากการงาน หรือการได้เงินปันผล หรืออาจจะเป็นโชคลาภที่มาจากการเดินทางก็เป็นได้ค่ะ